หวัดดีจ้า
สวัสดีครับ คักขนาดชัดเจน
หืม
จักจะออกหรือบ่ออกก็เลขฝันก็ได้
ฝันว่าติ
ฝัน โอ้ ฝันหกโตพุ่นน่ะนะ จำได้อยู่ ท้ายมันสามโต
โอ้ สิเอารางวัลที่ 1 ตัวนี้
<laughs> โอ้
จ้า
โตแดงแป๊ดเลยไหม จักสิออกหรือบ่ออกบ่รู้
โอ้
คือกัน
งวดนี้
แต่ฝันจังซี่
งวดนี้ฝันเห็นแดงเลยติ
ครับ
โอ้
ครับ แดงอยู่
ค่ะ
แต่หากบ่ได้แดงแป๊ดเลย แดงแบบสีเลือดหมูแหละ ช้ำแดง
จ้า
ช้ำแดง
เอา ครับ มื้อนี้เฮามาโค้งสุดท้ายกันแล้วกัน ทั้งเลขความฝันเนาะ
ครับ โค้งสุดท้าย ได้ชัดบ่ตอนนี้ ได้รับไอ้สัญญาณชัดเจนบ่
ชัดเจนจ้า
ซั่นก็เริ่มเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เตรียมพร้อมยัง
จ้า พร้อมแล้วค่ะ
งวดประจำวันที่ 16 งวดประจำวันที่
จ้า
16 มีนาคม
จ้า
2568
ค่ะ
ครับ โค้งสุดท้าย เลขมาย้ำตัวเก่าเด้อ ย้ำตัวคลิปแรกหางแรกกันนะ
698 บ่จ้า
698
จ้า
แล้วก็เผื่อไว้อีกหางหนึ่งก็คือ 483
กันไว้ 483
เน้นคือตัดหาง ตัวเน้นน่ะ คือตัดเล่น
จ้า คือ 698 แม่นบ่จ้า
698 กับ 4 กับ 83 นี่แหละ
จ้า
ครับ
ตัด
ก็
ที่ 98
ครับ
กับ 83
ครับ กลับพร้อมด้วยล่ะเลข มันบ่แน่เด้ เลขตัวนี้ มันมีสิทธิ์
ค่ะ
98 89 กลับไปพร้อม
จ้า
แล้วก็ 83 38 แต่หาก
จ้า ค่ะ
บนล่างพร้อมเด้ บนล่าง
รวมบนล่างเลยแม่นบ่จ้า
ครับ บนล่าง บนล่าง เพราะว่าไอ้งวดได้คลิปแรกบ่ คลิปแรกนี่เน้นบนกันล่าง แต่แต่มาไอ้คลิปสองนี่
จ้า
เน้นล่างกันบน
ค่ะ จ้า วิ่งตัวใดเนาะค่ะ
วิ่งตัวเก่า
8 กับ 9 บ่จ้า
นั่นแหละ 8 กับ 9
ค่ะ
งวดนี้ 8 งวดนี้ 8 มาคักๆ งวดนี้ 8
แสดงว่า 8 มาแฮง เด่นแฮงแม่นบ่จ้า
ครับ แต่เน้นมาคลิปแรกอะ เน้นบนกันล่าง มาคลิปสองเนี่ยเน้นล่างกันบน
จ้า จ้า ค่ะ คือรวมกันนั่นล่ะ บนล่างเลย
เน้นคักๆ ก็คือล่าง 98
โอ้ ค่ะ
ครับ
มั่นใจว่า 8 มาแฮง
อย่าลืมกลับพร้อมด้วยเลข เลขนี่งามขนาดนี้เลขเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เลขฝัน
ค่ะ จ้า
เลขฝันก็ 467
467
เลขบ่งามดอกเลขฝันก็ได้ แต่หากมันแดง
กลับ
เลขบ่งาม เลขบ่คล้องจองจักหน่อย
กลับหัวไว้นำเด้อ 497 กันไว้ 6 กับ 9 มันมักสิแปลกๆ
คัน 97 น่ะคืออยู่ 97 คือกว่าอัน 67 แต่ 67 นี่มันบ่คือเลย เพราะแต่หากมันฝันได้จังซี่
เอ้า มันบ่แน่เด้ค่ะ ความฝันเนาะ มันอาจจะกลับหัวก็ได้ เลขบ่งามน่ะมันมักออก
นั่นแหละ คันผู้มักเล่นน่ะ กลับเอา
จ้า
คนมักคักๆ น่ะ กลับเอา คันคนบ่มักก็บ่ต้องกลับ
ค่ะ เคยฝันได้แบบนี้บ่ แดงจึ่งคึ่งนี่
ก็เคยโดนๆ จะเทื่อนึง แดงน่ะ
จ้า
มากมันบ่แดง ครับ
ค่ะ
โอ้ เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่าไอ้ฝันนี่มันสิออกหรือบ่ออก แต่หากเคยฝันออกก็มีที่ว่างวด 38 อันนั้นฝันออกมาตรงๆ เลยอันนั้น งวดที่ 38 ก็ฝันว่านายกมาหาน่ะงวดนั้นนะ
จ้า ค่ะ
อันนั้นฝันตรงๆ ออกตรงๆ
ค่ะ
แต่มีแต่ฝันแล้วก็มาออกใกล้เคียง ออกกลับ
จ้า
ต้องก็ได้ ย้ำไอ้เลขคลิปแรกบ่ อัน 698 นี่ เน้นคักๆ เลยคือข้างล่าง แล้วมาเบิ่งสถิติ เลขที่ออกมาแล้วบ่ ข้างล่างออกดูที่สุด 98
จ้า
ของบนก็ออกคือกัน แต่โดนๆ ออกเทื่อนึง มาเบิ่งในคลิป ในไอ้สถิตินะ
จ้า
ข้างล่างที่ออก ข้างล่างที่ออกง่าย เป็นเลขที่ออกง่ายที่สุดเลย 98 89 เนี่ย เป็นเลขที่ออกแบบสบายๆ
จ้า แต่ว่าเข้าโครงการคนละครึ่งตลอดเด้นี่ 89 98 นี่
ก็บ่รู้คือกัน แต่หากเลขที่ออกง่าย เป็นเลขที่ออกแล้วออกอีกได้ บ่เชื่อก็ลองเบิ่งสถิติเก่าที่ออกซ้ำกัน
จ้า
ออกแล้วออกอีกอยู่ว่าซ้ำนั่น
ค่ะ
แต่เผื่อไว้ก็คือ 83
จ้า
483 หรือ 83 เนี่ย ตัวตัดหาง 83 นี่เผื่อไว้
จ้า ค่ะ ก็ถือว่าตัดให้เน้นๆ แล้วล่ะ สองคู่แค่นั้น บนล่าง ให้ไปหาจับเอา สลากกินแบ่งทิ้งไว้ก็ดี บ่แน่เด้เนาะ
ผมว่าสิใส่ 98 ตัวละพันอยู่เนี่ย
โอ้ จัดหนักเลย อย่าลืมความฝันเนี่ยล่ะ
ความฝันก็สิใส่ตัวละ 100 นี่มันก็บ่มั่นใจซ้ำเมื่อเลขคำนวณเนาะ เลขคำนวณก็คือ 698
จ้า มักคัก
ครับ มักคัก ไอ้ จ้ะ 483 ก็มักคือกัน แต่มักน้อยกว่า
จ้า
อันนี้เลขคำนวณครับ
โอ้ 98 89 สิจัดพันคูณพัน โอ้ โชคหมานเด้อนี่ แสดงว่ามั่นใจ
คิดว่านะ
จ้า ค่ะ ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายคักแล้วล่ะเนาะ
ครับ โค้งสุดท้ายแล้ว ของผมน่ะบ่กี่มื้อแล้ว สกิปสมมติว่าโค้งแรก
จ้ะ
4-5 มื้อผ่านไปก็จะเป็นโค้งสุดท้ายนี่นะ บ่รอให้ฮอดใกล้ๆมื้อออกหรอก ท้ายนี่ก็บ่มีหยังก็ครับ
จ้า เช่นกันนะ เฮงๆ รวยๆ หมานๆ เด้อ งวดนี้เด้อ
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีจ้า ค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขของ อ.กระชายดำให้ฟังเด้อค่ะ อ.กระชายดำเพิ่นมาฟันโค้งสุดท้ายให้ เพิ่นมั่นใจคักพี่น้อง วิ่งบนล่างฟันไปที่ 8 กับ 9 จับให้ 698 483 ตัดให้ 98 กับ 83 เน้นไปที่ 98 เน้นๆ ล่างนำเด้อ 98 จ้ะ แต่เลขฝันของเพิ่นค่ะ ฝันได้โตแดงจึ่งคึ่งเลยคือ 467 467 สาวบ้านนาได้เขียนให้กันให้คือ 497 เอาพิจารณาเบิ่ง คันมักก็ได้จ้ะ ผู้ใดสงสัยอยากถามเพิ่นก็ตามเบอร์โทรเด้อ 0636500020 จ้ะ อันนี้เพิ่นปล่อยตั้งแต่ต่องวด เดี๋ยวสิให้เบิ่งเปรียบเทียบกัน อันนี้โค้งสุดท้าย อันนี้ต่องวดจ้ะ ต่องวดเพิ่นก็ยังคงเดิมเด้อค่ะ แต่ว่าต่องวดเพิ่นแยกบนแยกล่างให้ โค้งสุดท้ายเพิ่นก็จับรวมเลยค่ะ บนล่างเพิ่นมั่นใจคือ 98 จ้ะ 98 89 ตัวกันเพิ่นคือ 83 เด้อ 98 89 นี่ ย่านเข้าโครงการคนละครึ่งอยู่ค่ะ เพราะว่าติดเลข 8 เลข 9 นี่ มักสิเข้าโครงการคนละครึ่ง แต่ว่าให้ไปจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เด้อค่ะ เอา ผู้ใดมักต่องวดหรือมักตัวโค้งสุดท้าย มักความฝันเพิ่นก็จัดได้เด้อค่ะ แต่ 97 นี่ก็มักอยู่เด้ค่ะ เลขงามอยู่ เอา ก็ลองพิจารณาเบิ่งว่า 9 มันสิเดินดีบ่ งวดว่างหั้นก็ออก 94 เนาะ แคปหน้าจอจ้า โค้งสุดท้ายแล้วก็ต่องวดค่ะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ปังๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า